สวัสดีค่ะ
ร้อน
สมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ทัวร์กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ
โอ้นู่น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 นะขอพักก่อนนะเอาเสื่อมาปูนั่งอยู่หลังรถนะฮะหลบร้อนนะอากาศร้อนมากนะสงสัยอาจจะยังไม่กลับตอนนี้มั้งฮะ
คุณแม่นะคะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีนะครับผม
ต่างชาติขับรถมาเองนะคะ
ขับรถหรูมาเองเลยนะทุกคนนะ
สองสาว บายบาย
ขายร้อยห้าสิบเขาไม่พูดเลย
อันนี้ขายร้อยห้าสิบอันนี้ขายร้อยหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยววันนี้เลี้ยงก๋วยจั๊บครับ
โอ้เหรอ
ครับ
ป้าดเลี้ยงก๋วยจั๊บใส่อะไรคะ
วันนี้เลี้ยงก๋วยจั๊บเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ช็อตเด็ดตรงนี้ต้องมีหลักฐานหนึ่งสองสาม
นะครับ
ไหนไหนหนึ่งหลักฐานเลี้ยงอะไร
หลักฐานไว้เลยใช่ไหมครับ
เมื่อ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เย็นๆบ่ายๆหน่อยจะ
กี้
อ่า
ต้มก๋วยจั๊บ
ใส่อะไรคะ
เลี้ยงยายสมร
ใส่อะไร
โอ้ยลืม
ใส่
ลืม
ลืม
ไก่
อะไรครับ
ลืมอะไรนะหมูยอ
หมูยอ
หมูยอ
โอ้ยเดี๋ยวผมขับรถไปซื้อหมูยออีกก็ได้
พรุ่งนี้ดีกว่าครับพี่ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
เอ้ ย ถ้างั้นไม่กินหรอกไม่กิน
ไม่กิน
รอรอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ได้
รอพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้ก็ได้เนาะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เลี้ยงหมูยอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอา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 ได้ได้ได้ผมตามใจ
โอ้ยได้ได้ได้
เมื่อกี้
นะ
ได้นะหลัก
ไม่
เมื่อ
ฐาน
ว่ากันนะ
กี้พี่อนุวัฒน์
แล้วนะเอฟ
ผมไม่ได้
ซี
ไม่อยู่นะฮะพี่เสือขายให้ร้อยห้าสิบบาทยายสมรขายได้หนึ่งร้อยบาทนะฮะ
ครับ ครับ ก็เลยจะเลี้ยงก๋วยจั๊บ
จะเลี้ยง ก๋วยจั๊บห่อ
หมดพอดี หมดพอดี
นะครับไม่เป็นไรครับคนเรา
อ้าว
อ้าว
ทัวร์จะกลับแล้วเหรอ
มันอยู่
อ้าวลุงมาส่ง
มันอยู่ที่ใจ
โอ้ยลุงมาส่ง
โอ้วันนี้ลุงมาส่งถึง
โอ้ยลุงมาส่งคุณลุง บ๊ายบาย ลุงต้องมาส่ง เอฟ ซี ขึ้นรถเลยนะคะ
ก็บอกบักเยอะมาก แล้วก็อัน
แม่ไปยืนอยู่ข้างลุง ไปไปยืนข้างลุงไปยืนข้างข้างลุง ไป ไปเขากล้องไปเบิ่งเจ้าของในกล้อง
รถมาเอง ตัวใจเอง
ขอไปแล้วเหรอคะ เราจะกลับมาเมื่อไหร่
ครับ
เดี๋ยวไปด้วย
เอายายสมอนขึ้นแทนผมหน่อย
เอาขึ้นแทนทำไม ขึ้นแทนแล้วคุณจะถ่ายให้ยายด้วยไหม
โชเฟอร์นะครับ
โซเฟอร์ไปไหนเนาะ
โชเฟอร์โชเฟอร์เป็นไงนั่นเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเราขับได้เด้เราขับได้เด้
อุ้ย ลุงลุงให้อะไรคะ โอ้
ยอดมากเลยครับ
ลุงให้ชูกำลัง
ครับเห็นใจโชเฟอร์นะครับ ทุกคนนะครับ อบปอกลูกกลับบ้าน
ยังไงยังไงก็จะจาก
เจ๊สมรจะไปขวางรถนี่
ผมไม่ผมไม่อยู่
ขอจังรูปแน่เพิ่นมา
ครับผม ต้องมาอีก
ไปก่อนเด้อ ลุงจิมไปก่อน
โอ้ยสบายใจ
อ้าวไปแล้วไปแล้ว
ลุงไปแล้ว
มาเห็นลุงสบายใจเห็นทุกคนสบายใจ้
ไปอีกแล วนะ
เพราะผมติดตามทุกช่อง
ไปกันเด้อ
ดูตั้งแต่วันที่เก็บเห็ดแล้วโงก
อ่ะสุดไล่เลยไปน้ำสุดไล่ไปน้ำ
เห็ดละโงกเรา
สุดไล่ก็ไปน้ำ
ไป
ไปกันเด้อบ๊ายบาย
อ้าวแม่มันจะขึ้นรถแล้ว
เที่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้
โชคดีได้แม่เด้อ
เคยอยู่
แข็งแรงหรือมาใหม่เด้อ ครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัย
คนเรานี่มันโอ้ยมันยาก ผมผมได้รู้ว่ามันมันมันจริง อันนี้ผมร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับผม ก็รักทุกคน
อดีตข้าราชการนะครับ
ยูทูบเบอร์ทุกคน ดูหมดดูทุกวัน นั่งรถมาก็ดู ดูทุกวันดูทุกช่อง ให้กำลังใจทุกคน ให้ลุงพลสู้ๆเลย
ครับผม
ไม่ต้องไม่ต้องห่วง
ขอบคุณค่ะ
ถ้าผมถ้าผมมาได้เดี๋ยวผมมาถึงมุกเลยนะแต่มันมาไม่ได้ สุขภาพนี้ไม่ดี เรื่องเอาใจช่วยโอ้ยเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหา ผมเคยอยู่หน่วยนี้มาก่อนมัน ไปไม่ได้ แต่ ปี ตอนวันนี้ดูไปออกรถป้ายแดงสองคัน ออกรถป้ายแดงสองคันเลย
แต่อันนี้แกแกซื้อมาก็ขายต่อ
โอ้ยคนรถเยอะมันเป็นอย่างนี้เนาะ
โอ้ใช
คนคน่มีเงินแล้วทำไงก็ได้
ใช่ถ้าไม่มีลุงก็ไม่มีเงินครับ
เออเราไม่ลุง
เออถ้าลุง
งั้นถ้างั้นฝากด้วยเด้อลุงจิม
ครับ
ห้ามทิ้งลุงนะ
โอ้ยถึงเมื่อไหร่แล้วครับ
ห้ามทิ้งนะ
ซื้อมาเจ็ดแสนขายห้าแสน
ยายยายผมยังบอกให้มาซื้อที่ตรงนี้อยู่
เหรอ
ผมจะไปซื้อปลาเนี่ยปลาเห็ดละโงก
ซื้อมาเจ็ดแสนป้ายแดงขายสี่แสน
โอ้
โอ้กำไรเยอะนะ
ได้กำไรเยอะเนาะ
กำไรบานเลย
ได้กำไรเยอะได้กำไรเยอะ
เดี๋ยวฝากคนไปด้วยคนนะครับ
อืมได้กำไรเยอะ
ยายสมอน
โอ้ไปได้
โอ้ยเพิ่นติดตามข่อยตลอด
น่า
ติดตามตลอดติดตามทุกคน
เออ
แต่ให้นี่
เดี๋ยวร้องไห้อย่าร้องไห้ล่ะ
ตอนกลางคืนกินข้าวผมดูหมดแหละ
บ่บ่ได้ห้องให้ดีใจ
กินข้าวจะอะไรเสียพาไปปลูกดอกไม้รดน้ำดอกไม้ดู
ร้องไห้ได้สี่หมื่น
เรายังบอกเลยลงรถแล้ว
หมด ลงรถ
เราบอกว่าเป็นหยังคือห้องไห้
เพราะมันดูทุกวันมันจำหน้าได้หมด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลดแล้วครับเดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยลด
ทำไมอ่ะ
เอาลดเหรอ
เหรอ เอาไม่ลดเหรอรถใหม่ รถใหม่รถใหม่
ไป
ยำยำให้เขาลืม
พร้อม พร้อมครับสู้
อ่ะไล่อีกทีครับ
ครับ เพราะว่า
สาธุ
สู้สู้สู้
ผมกลัว
ดีร่ำรวยนะครับ
ผมกลัวสมาชิกร้อนเพราะว่ารถเพิ่นมาแอร์กี่
เนี่ยถ้าเดินนานๆหัวเข่ามัน
แอร์อยู่หรือแอร์กี่
แอร์เย็นอยู่ดิแอร์เย็นดิเทียบเลยแหละ
ฮะ
เย็นเยียบเลยแล้วขึ้นไปดิ
แอร์เย็นเยียบเลยบ่
น้ำตาจะไหลลุงมาส่งขึ้นรถเลย
ขึ้นขึ้นไปสัมผัสดูไม่เชื่อ
เชื่อมั่นในตัวลุง
ขึ้นไปสัมผัสลงจากประตูนี้ออกประตู
แอร์
คุณพ่อบอกว่าเชื่อมั่นในคุณลุงนะคะ
นู้นดู
ขึ้นดีๆนะครับ
ถึงใจถึงใจ
ได้ไหมพ่อ ได้ไหม
เมื่อกี้ก็เห็นเอาเครื่องดื่มให้กับเรียกว่าคนขับด้วยเนาะ
ใช่ค่ะลุงใจดี
ค่ะ อืมเอาคุณลุงจะไปไหนคะ
แต่ว่า ใจเต็มร้อย
คุณลุงจะไปไหน
คุณลุงฮะ
คุณลุงอย่าอย่าขึ้น
พ่อ
โอ
คุณลุงอย่าไปเด้อ้
ยคุณลุงอย่าขึ้นไปนะอ่าอ่าหลีกหลีก
หลีกหลีกบ๊ายบาย
ร้อยครับ
บ๊ายบายตา
อย่าค่อยๆกลับไปนะคะ
ตาไปแล้วนะคะ สวัสดีครับ
อ่าเห็นไหม
สวัสดีครับ
เห็นของฝากเราด้วย
ปลอดภัยค่ะ
ของฝากเราด้วย
โชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
ลุงมาจากอุดรธานี
ได้ความรู้สึกจริง
ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ
ๆ
ดูทางมาตลอด
เอ้ายาย
รอด้วย
ยายสมอนเขาจอดรออยู่
ยังไม่ได้ไปยังอยู่ที่นี่ ไปไม่ได้ค่ะ
ปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับ
ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
วันเสาร์นะคะ
กล่องมากรีดแล้วก็เอาค้อนทุบมันก็แบนแล้วครับ
เอ้า ทุบอะไรคะ ทุบอย่างทุบน็อต ลุงกินโค้กนะคะ ยินดีต้อนรับแม่นกก็จะกลับแล้วนี่ แม่จะกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาไปซื้อตอน
ยัง
แม่เอากระติกข้าวไปไหนอะ
อ๋อฉันเอามากินข้าว ฉันมากินข้าวแต่จิมมี่วันนั้นปวดฟัน
แล้วข้าวหมดหรือยังอะ
ยังอาจจะกินง่าไปเอาหมูมา
ยังไม่ได้กิน
เอาไว้ยังไม่ได้กินข้าวขอได้ไหม ขอข้าวไว้ก่อน
ข้าวฉันอร่อยนะ
แล้วไอ้หมูแดดเดียวที่แกะแล้วอ่ะ
อยู่ไหน
แล้วหนูจะจะไปรู้หนูเหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
หนูไม่ได้กินหมูแดดเดียวเพราะหนูไม่มี
ไม่ใช่
ข้าวไว้ก่อน
กระปุกไง
กระปุกอันนั้นมันน้ำมัน
กระปุกขาวที่
ไหนขอชิมหน่อยที่มันอร่อย
มันไม่ใช่อยู่ในซองนะที่เสือ
ข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวนึ่งเองเหรอ
นึ่งเองจ้ะ
ร้านแม่นกนะคะ แม่นก
ไหนอะไปดูสิ
ลูกนกก็อยู่นี่ด้วยลูกนก
ร้านแม่นก
ทำไมลูกนกแก่กว่าแม่นกแล้ว
ไม่เป็นไรอันนี้
ไม่เป็นไร
ตอนคลอดมันร้องเยอะหน้ามันเลยเหี่ยว
แม่ออฟกินน้ำพริกอะไรเนาะ
แม่
ไม่ละลูกไม่เจอเอากระปุกมาจิ้ม
มันเป็นงั้นจริงๆเหรอ
จะซื้อของเนี่ยดูลูกค้าก่อนนี่ทำ
ดูลูกค้าก่อนโอ้โห
สวัสดีค่ะช่วยฝากน้ำพริกแม่นกหน่อยนะคะ
บอกว่าให้ช่วยร้านละสองร้อยสองร้อยนะคะ บอกว่า ให้สั่งน้ำพริกของแม่นกด้วย
สองร้อยก๋วยเตี๋ยวสองร้อย
สองร้อยนะคะ แล้วก็เอา